ยายพามาชม ต้นสักนะคะเพื่อนที่ยายปลูกไว้นะคะ ยายร่วมโครงการธนาคารต้นไม้นะคะเพื่อนๆนี่จ้ะสัก งามมากงามมาก ดูดูดู ยายปลูกเองกับมือนะเนี่ยยายปลูกเองกับมือนะเนี่ยโอ้โห ต้นโตเร็วมากเลย เห็นไหมคะ ยายปลูกเมื่อปี51ค่ะเพื่อนๆ ปลูกเมื่อปี51นะคะ ชมฝีมือตัวเองปลูก ต้นสักนะคะต้นสักอย่างงามเลยเพื่อน เยอะมากเห็นไหมคะเพื่อน ในร่วมโครงการธนาคารต้นไม้ ต้นไม้คือชีวิตนะเพื่อนๆจ๋า ดูสิคะ นะ เพื่อน 50-60 ต้นค่ะ ต้นโตแล้วนะเพื่อนนะ เห็นไหมคะ ต้นนี้ก็งามค่ะเพื่อน งาม นี่ค่ะ นี่ค่ะ ยายร่วมโครงการธนาคารต้นไม้ของธกส.ค่ะ ไม้3อย่างประโยชน์4อย่างนะคะ เซิร์ชเข้าไปดูที่ Google ได้ นะคะโครงการนี้ดีมากอย่างเพื่อน ยายคิดว่ายายปลูกแล้ว ต้นไม้คือชีวิตจริงๆนะเพื่อนๆดู นี่ค่ะ นี่ยายปลูกเองนะปลูกด้วยมือตัวเองเลยนะเนี่ย เพื่อนแจกมายายปลูกหมดทุกต้นเลย50-60 ต้นเนี่ย และเหลือหมดเลยนะคะเพื่อนโอ้ยต้นนี้สวยมากเพื่อนดูสิคะ สวยมาก สวยค่ะ นะคะ เห็นต้นไม้ยายก็สดชื่นดี <laughs> มีเยอะค่ะยายปลูกแบบว่าปลูกแบบ ขุดปลูกแบบ จอกจอกจอกเขาเอิ่นจอกจอกเตะ แล้วก็ปลูกเลยค่ะปลูก ดู กลุ่มนี้ ยายก็นึกว่าเขาจะไม่รอดนะ เพื่อนขา ดู เนี่ย นี่จ้ะเห็นไหมคะ นั่นน่ะ รอดหมดเลยค่ะเพื่อน เห็นไหมคะ แต่ว่าต้นนี้รู้สึกว่าเห็ดปวกออก <laughs> ต้นนี้เคยเห็ดปวกออกค่ะ ออกขาวอากลากแถวนี้ แต่ปีนี้ไม่เห็น ขอบพระคุณนะคะเพื่อนๆที่รับชมนะคะ ถ่าย <laughs> ก็ไม่ กล้องก็ถ่ายเป็นยังไงไม่รู้ แต่ยายอยากให้เห็น ไม้สักที่ยายปลูก นะคะ มันชื่นใจ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ